สวัสดีครับ สมาชิก YouTube ช่องดูดวงซินแสปิ๊ก Channel วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนึงนะครับสำหรับการดูดวงทำนายดวงชะตาสำหรับ ดวงชะตาราศีประจำเดือนเมษายน 64 นะฮะเมษายน 64 วันนี้ก็จะเป็นคิวของราศีที่ ต้องบอกว่ากำลังมาแรงแซงโค้งนะครับหลังจากที่แบบว่าเจอปัญหามาหนักหนาสาหัสนะครับผมก็นั่นก็คือราศีกุมนะครับผมนะจะเป็นของที่ท่านสำหรับท่านที่เกิดในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมนะครับผมนะดูโดยช่วงเวลาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจะอยู่ในช่วงวันเวลา 13 ถึง 13 กุมภาถึง 13 มีนาคมนะครับทำไมถึงบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับถึงเหน็ดเหนื่อยมานะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเรือนสำคัญสำหรับชาว ราศีกุมเนี่ยนะคือเรือนกระดุมพระเนี่ยนะครับไปอยู่ในเรือนวินาศมาดังนั้นการเงินเนี่ยนะครับที่เคยหวังไว้เคยคิดไว้เนี่ยนะครับก็เกิดข้อผิดพลาดนะครับผมนะซึ่งอาจจะทำให้อึดอัดกันทีเดียวเพราะว่าเรื่องเงินก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคมนี้นะครับผม ดาวพฤหัสตัวนี้นะครับเลข5เนี่ยนะครับย้ายนะครับจาก เรือนราศีมังกรเข้ามาสู่ราศีกุมนะครับผมนะก็จะทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยมีโชคเรื่องการเงินนะครับนะโชคเรื่องการเงิน นะครับ เข้ามานะครับคือทำไมถึงบอกว่าเข้ามาเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะครับนะเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระกระดุมพระเนี่ยแปลว่าเรื่องการเงินนะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็นำโชคลาภทางด้านการเงินเข้ามาด้วยเพราะว่ามันมาจากเพราะว่าดาวพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนลาภะนะครับผมนะลาภะกระดุมพระนะครับแล้วมาตกอยู่ที่ตนุเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าชะตาราศีกุมเนี่ยนะครับมีโอกาสได้เงินได้ทองเป็นโชคลาภเข้ามานะครับแล้วดาวพฤหัสเนี่ยนะครับมันหมายถึงโชคลาภมาจากทางไหนโชคลาภก็อาจจะเป็นเหมือนกับอย่างเช่นว่าได้มาจาก ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมนะมีการ อย่างเช่นหรืออาจจะแบบว่าได้ ใครที่คิดเกี่ยวกับเรื่องว่าอยากจะจำนองหรือทำธุรกรรมเกี่ยวกับธนาคารนะครับผมก็มีโอกาสที่จะได้เข้ามาด้วยก็ตรงนี้นะครับจะเป็นจังหวะที่ท่านที่หวังไว้เรื่องเงินเรื่องทองจะเอามาหมุนว่าเอาทำอะไรเนี่ยนะครับมีโอกาสเข้ามานะครับแต่ก็รอตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับผมนะมันอาจจะเป็นเงินที่เราได้จากเรื่องการงานโชคก็ได้นะครับเพราะเป็นลาภะมาด้วยนะครับดังนั้นสำหรับชาวราศีกุมนี้ต้องถือว่าเรื่องการเงินเนี่ยนะครับก็ต้องตอนนี้ก็ต้องถือว่า ตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคมก็ต้องถือว่าเป็นดวงที่ดวงการเงินเด่นมากนะครับต่อไปก็คือเรื่องการงานนะครับผมนะเรื่องการงานสำหรับชาวราศีกุมนะฮะการงานนะครับดูที่เรือนกัมมะนะครับปกครองโดยดาวอังคารดาวอังคารคือเลข3นะครับตอนนี้ดาวอังคารเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ก็ยึกยักอยู่ในเรือนราศีมีนนะครับจนกระทั่งตอนช่วงนี้นะครับเดินหน้ามาถึงตอนนี้มาอยู่ที่ราศีมิถุนมีมา เป็นเจ้าเรือนปุตตะนะครับมาอยู่ที่เรือนปุตตะนะฮะดังนั้นชาวราศีกุมช่วงนี้คิดจะหางานใหม่นะครับหรือคนที่แบบว่า ในช่วงที่ผ่านมาเกิดโควิดรอบ2รอบที่ผ่านมางานมีปัญหาไม่ได้ทำงานอย่างต่อเนื่องต้องบอกว่าจังหวะนี้นะครับผมนะจะเป็นจังหวะที่ชาวราศีกุมภ์จะได้งานใหม่นะครับไปสมัครงานที่ไหนก็มีโอกาสที่จะ ได้งาน ได้โอกาสเข้าทำงานนะครับผมนะก็ต้องบอกว่า นอกจากมีเรื่องโชคการเงินแล้วก็มีโชคทางด้านเรื่องการงานเข้ามาอีกนะครับผมนะสำหรับชาวราศีกุมภ์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ดีทั้งการเงินและการงานนะครับยกเว้นว่าบางคนเนี่ยนะครับไอ้ดาวอังคารเนี่ยมันมีมาตรฐานที่เสียไปนะครับนะก็ ตรงนั้นก็ต้องว่ากันเป็นเคส by เคสนะครับผมขณะเดียวกันนะครับนะ การงานเนี่ยนะครับ ยังลิงก์ไปถึงตัวสหชะดังนั้นการลิงก์ไปถึงตัวสหชะเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าอาจจะมีเพื่อนฝูงนะครับชักนำงานมาให้ดังนั้นใครชาวราศีกุมภ์นะครับก็เปิดโทรศัพท์รับฟังไว้บ้างนะครับเพื่อนโทรมาก็หัดรับไว้นะครับตอนนี้นะเพื่อนจะนำโชคมาให้เรานะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเช่นนั้นเลยนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ เราพูดถึงการเงินการงานมาดูความรักนะครับเจ้าเรือนความรัก ของชาวราศีกุมภ์นะครับก็คือดวงอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับเลข1นะฮะ เลข1ในปัจจุบันนี้มาอยู่ที่เรือนสหชะนะครับผมนะก็ต้องบอกว่าตอนนี้แล้วก็ โยกนะครับนับเป็น3กับลัคนาก็คือมาถึงราศีกุมภ์นะครับ1 2 3ตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีกุมภ์เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเจอคนถูก คนรักคนถูกใจนะครับแล้วก็เจอจากที่ไหนเจอจากที่ทำงานนะครับที่ทำงานที่เรียนนะครับทำไมถึงพูดที่นั้นเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยไปอยู่ ในเรือนสหชะแล้วก็เรือนสหชะเนี่ยเป็นเจ้าเรือนกัมมะมาด้วยนะครับดังนั้นก็โยงกันไปอย่างนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะเจอคนรักคนถูกใจนะครับผมนะส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับก็อาจจะมีโอกาสที่จะมีบุตรด้วยนะครับผมนะช่วงนี้ก็อาจจะมีโอกาสที่จะมีน้องเข้ามานะครับสำหรับชาว ราศีกุมภ์นะครับ ขณะเดียวกันนะครับขณะเดียวกันเรื่องการเสี่ยงโชคก็ไปแล้วเรื่องการงานไปแล้วนะครับส่วนเจ้าตัวของ ชาวราศีกุมภ์นะครับก็คือลัคนาประจำตัวของเขาเลขประจำตัวของเขาคือเลข8นะครับก็คือราหูเนี่ยนะครับปัจจุบันมาอยู่ในราศีพฤษภ์นะครับนะมีมาตรฐานเป็นนิจนะฮะก็คือแบบ ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าอะไรจะดูดีขึ้นไปเยอะแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยนะครับยังมีข้อวิตกกังวลยังไม่ค่อยสบายใจยังรู้สึกว่าอึดอัดอยู่ตลอดนะครับดังนั้นชาวราศีกุมภ์ตรงช่วงนี้นะครับอาจจะต้องมีสร้างเสริมความมั่นใจในตัวเองให้เยอะๆนะครับเพื่อที่จะคลี่คลายปัญหาเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าดาวของเจ้าตัวเนี่ยนะครับไปตกอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีนะครับก็อาจจะทำให้ตัวเองรู้สึกเศร้าหมองโดยใช่เหตุนะครับผมนะก็จริงๆที่ผ่านมาก็มีเรื่อง ถ้าดูจากตำแหน่งดาวก็มีเรื่องที่ทำให้ต้องกุ้มอกกุ้มใจพอสมควรแต่ตอนนี้ดาวเริ่มย้ายแล้วนะครับก็อดทนอีกนิดเดียวนะครับสำหรับชาวราศี สำหรับตำแหน่งนี้นะครับราหูเนี่ยมีมาตรฐานเป็นนิจไปอยู่ในเรือนพันธุนะฮะชาวราศีกุมภ์ก็อาจจะมีเรื่องอาจจะมี ปัญหาให้ซ่อมบ้านซ่อมรถซ่อมนู่นซ่อมนี่นะครับผมนะเพราะว่าดาวราหูเนี่ยนะครับมาตรฐานเป็นนิจก็จะหมายถึงการซ่อมแซมอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะครับผมนะขณะเดียวกันก็หัวเสียง่ายด้วยนะครับก็ ต้องมีความใจเย็นไว้นะครับผมนะเพราะว่างาน อะไรต่างๆเนี่ยค่อยๆกำลังดีค่อยๆเข้ามาแล้วนะครับนะดังนั้น ดาวของสำหรับดาวซึ่งเป็นหลักสำหรับชาวราศีกุมนะครับผมนะ ชาวราศีกุมก็คือดาวพฤหัส นะครับดังนั้นการที่ดาวพฤหัสย้ายเข้ามาในช่วงวันที่29เนี่ยนะครับ วันจันทร์หน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นผลดีต่อชาวราศีกุมดังนั้นก็ขอ มอบคำบทสวดนะครับ ประจำดาวพฤหัสเพื่อให้ชาวราศีกุมเนี่ยนะครับไปใช้ท่องคำสวดท่องสวดมนต์ไว้เพื่อ ขอกำลังจากให้ดาวพฤหัสนะครับส่งเสริมเรานะครับก็คือพระสัม วิสะ เท พระท่องทั้งหมด19จบนะครับ19จบนะฮะ นะก็จะช่วยเสริมบารมีดาวพฤหัสให้มาส่งเสริมตัวเราอีกทีนะครับผมนะ วันนี้รู้สึกกระดานมันจะรกเหลือเกินนะครับผมขออนุญาตลบไปหน่อยแล้วกันนะ เอาลบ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 นะฮะเผื่อว่า ท่านผู้ฟังนะครับจะได้จด บทสวดได้ทันนะครับจดได้ละเอียดนะครับพระสัมสัมวิสะเทพะนะครับผมนะจะเป็น คำบทสวดนะครับนะเสริมกำลังดาวพฤหัสนะครับผมนะดาวพฤหัสก็จะมี ถ้าจะมีไปไหว้พระนะครับสำหรับพระประจำดาวพฤหัสเนี่ยก็จะเป็นพระปางสมาธินะครับพระแก้วมรกตหลวงพ่อวัดโสธรนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับก็ตอนนี้เท่าที่นึกออกก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะก็อย่าลืมว่าหลักๆก็คือพระปางสมาธิถ้าที่ก็เอาใกล้บ้านไว้ก่อนนะครับผมนะจะได้เดินทางได้สะดวกสำหรับคนที่ แฟนเพจประจำนะครับที่เข้ามาฟัง YouTube ช่องดูดวงซินแสปิ๊กนะครับผมนะอยากจะทราบว่าดวงชะตาของเราเนี่ยนะครับหลังผ่านช่วงตรุษจีนมานะครับเข้าวันขึ้น1ค่ำเดือน5นะครับเข้าปีฉลูอย่างเป็นทางการ ของปีแบบไทยแล้วนะครับอยากจะทราบว่าดวงชะตาท่านจะเป็นยังไงนะครับอย่าลืมนะครับเรามี บริการถามฟรี3คำถามนะครับสามารถถามเข้ามาได้จากตรงคอมเมนต์เลยนะครับเราก็จะ ตอบให้ในคอมเมนต์ถัดไปนะครับผมนะสำหรับ วันนี้นะครับดวงชาวราศีกุมก็จะมีเท่านี้นะครับถ้าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะเอาตัวอย่างดวงมาพูดกันบ้างนะครับผมนะเพื่อที่จะเป็นการคั่นเวลาสำหรับคนที่ ลองมาดูนะครับดวงสำหรับผู้ที่อยากมีน้องเนี่ยนะครับดวงจะหน้าตาเป็นลักษณะยังไงนะครับผมนะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ